วันนี้เราจะมาตามหาฝักแมมขนนกขาวกันค่ะ
ดีดีทรีการ์เดน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง ดี ดี ที แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บฝักน้องคนนี้กันค่ะ เตรน นั่นก็คือน้องแมมขนนกขาวนะคะ ที่ฟูฟ่องอยู่ในถาดนี้เนาะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาให้ดูกันค่ะว่าฝักของน้องแมมขนนกขาวนะคะ มีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นแล้วก็สามารถไป ตามดูกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
ก็ก่อนที่น้องแมมขนนกนะคะ จะติดฝักเนี่ยเราก็ต้องทำการผสมเกสรกันก่อนค่ะ ซึ่งวิธีการผสมเกสรเนี่ยเราก็ได้สาธิตไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ก็คือปั่นเอาเกสร หรือละอองฟุ้งฟิ้งสีเหลืองนะคะ ไปยัดใส่ในเกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งค่ะ ปั่นไปปั่นมานะคะ ต้นซ้ายไปต้นขวา ต้นขวาไปต้นหน้า ต้นหน้าไปต้นหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ปั่นไปนะ ให้ละอองนะคะ เข้าไปติดในเกสรตัวเมียให้เยอะที่สุด แล้วก็ทำซ้ำไปทุกวันจนกว่าดอกเขาจะหุบค่ะ แล้วก็แห้งไปค่ะ ก็ทำซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะคะ ยิ่งทำซ้ำมากเนี่ย โอกาสที่จะติดฝักก็ยิ่งมีมากค่ะ อืม แล้วอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตุ่มหนามที่ดอกเขาเหี่ยวแห้งไปแล้วนะคะ จากการที่เราผสมเกสรเสร็จแล้วเนาะ ก็นี่นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าก้านของเขานะจะป่องๆอ้วนๆนะคะ เราคิดว่าก้านนี้เนี่ยน่าจะติดฝักแล้ว แต่ว่ายังไม่สุกนะ น้องอ้วนเฉยๆ ก็ อาจจะต้องรอก่อนนะคะ เนี่ยน้องก็ซ่อนอยู่ในนี้นะ ถ้าทุกคนเห็นตุ่มประมาณแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ แล้วเพื่อนๆก็สงสัยแล้วใช่ไหมว่าแล้วหน้าตาของฝักที่สุกแล้วล่ะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตามหาให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า ฝักของแมมขนนกขาวที่สุกแล้วพร้อมที่จะเก็บไปเพาะเมล็ดได้แล้วเนี่ย เขาจะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วไอ้เจ้าตุ่มสีชมพูสีชมพูนี่แหละค่ะ ก็คือฝักของเขานะคะที่สุกแล้ว แล้วก็สามารถเก็บไปเพาะเมล็ดได้แล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่ากี่เดือนฝักเขาถึงจะสุกใช่ไหม จริงๆแล้วว่าน้องแมมขนนกขาวเนี่ยเราไม่เคยจับเวลาเลยนะคะว่าประมาณกี่เดือน แต่ว่า คร่าวๆที่จำได้อะ ส่วนใหญ่อะขนนกอะจะชอบออกดอกประมาณธันวามกราใช่ไหม แล้วฝักก็จะมาสุกอีกทีเนี่ยประมาณแบบมีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะใช้เวลาค่อนข้างที่นานที่จะนานมากเลยนะสำหรับที่เราแบบมีความจำระลึกถึงได้อะ เออ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอะเคยแบบนับว่าหรือจับเวลาไหมว่ามันใช้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนเม้นมาบอกหน่อยสิ ส่วนตัวเราที่สรุปได้เนี่ยก็คือน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ ถึงจะได้ฝักนะคะ แล้วก็วิธีการดูนะคะว่าฝักนี้เนี่ยเก็บไปเพาะเมล็ดได้แล้วหรือยังก็คือเมื่อฝักเขาสุกแล้วใช่ไหม จากที่แรกที่เราให้เพื่อนๆดูอะตุ่มหนามมามันจะเป็นสีเขียวใช่ไหม เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ แบบนี้ พอเปลี่ยนเป็นสีแดงเสร็จเขาก็จะค่อยๆดันขึ้นมานะ เนี่ยนูนขึ้นมาแบบเห็นแบบนี้นะคะ พอเขาดันขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็เก็บไปเพาะเมล็ดได้ค่ะ แต่ก็มีเหมือนกันนะที่นางดันมาไม่ขึ้นนะคะ อย่างเช่นฝักนี้เป็นต้น <laughs> เห็นปะว่านางมีจุดดำๆแต่ว่านางซ่อนอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ฝักนี้เช่นเดียวกันนี่เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู เห็นไหมน้องซ่อนอยู่นะคะ ในตุ่มขนดันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ย <laughs> เราก็ต้องแหวกเขาออกมาค่ะ เพื่อที่จะเก็บเขาขึ้นมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูชัดๆ เนี่ย เห็นปะ น้องซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ถ้าไม่แหวกขนออกมาเนี่ย ก็อาจจะหาไม่เจอก็เป็นได้ อ่ะ เดี๋ยวลองแหวกต้นทรายให้ดูด้วย นี่ <laughs> เห็นปะ เออ น้องซ่อนแบบว่าอยู่ในหลืบซอกนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยที่บอกว่าผสมเกสรทำไมไม่ติดฝักนะ ลองแหวกแหวกดูอาจจะหาเจอฝักก็ได้ค่ะ อ่ะ พอเรารู้แล้วว่าฝักที่สุกหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เราก็ดึงเขาขึ้นมาได้เลย นี่ ดูดิ ฝักอันนี้คือยาวมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> อ่ะ ได้มาแล้วหนึ่งฝัก แล้วก็ฝักต่อไปนะ จริงๆไอ้รูที่เวลาเราดึงฝักขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเกิดรูตรงนี้ขึ้นมาได้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวผ่านระยะเวลาไปสักพัก เดี๋ยวรูโหว่เนี่ยก็จะหายไปค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะสำหรับมือใหม่นะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เนี่ยเดี๋ยวตุ่มหนามเขาก็จะแบบแผ่ออกมานะ แล้วก็บังในส่วนที่เราดึงออกมา แล้วก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราได้ฝักน้องแมมขนนกขาวมาทั้งหมดสี่ฝัก เดี๋ยวเราจะนำน้องนะคะไปล้างก่อนเนาะ เพื่อแยกเปลือกกับเมล็ดออกจากกัน แล้วก็เตรียมเอาไปเพาะค่ะ โดยจุดด้อยของ เมล็ดของแมมขนนกขาวอะ เราคิดว่าคือ เมล็ดที่ค่อนข้างจะเล็กมากเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆหัดชิ่วอะ มันอาจจะหายไปหมดเลยนะ ดูดิ เมล็ดมันเป็นแบบจุดๆๆๆเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอาจจะต้องใช้ อ่า ตะแกรงหรือกระชอนที่ตามันไม่ใหญ่มากอะ ไม่งั้นนะมันลอดหายไปหมดเลยนะเนี่ย ดูดิ เพราะเมล็ดเขาแบบเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็ในฝักหนึ่งอะ สำหรับแมมขนนกขาวอะ มีเมล็ดไม่เยอะนะ ดูดิ เราว่าน่าจะได้ประมาณ เออ แต่ก็แล้วแต่ฝักอะ อะ อย่างฝักนี้ก็ได้ ได้เมล็ดเยอะอยู่ แต่บางฝักก็คือได้เมล็ดแบบน้อยมาก ประมาณแบบ ยี่สิบ เมล็ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าพอเอาไปเพาะอะ มันจะงอกขึ้นมาอีกกี่เมล็ดนะ อืม แต่ว่าก็ยังดีที่แมมขนนกขาวเนี่ย ก็ยังสามารถวิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งที่ไม่ได้เพาะเมล็ดอะ ก็คือสามารถ เด็ดชำหน่อได้ เพราะฉะนั้นคือต่อให้เราได้เมล็ดน้อย แต่ว่าเขาให้หน่อเยอะนะ มันก็เหมือนมาแบบทดแทนกันในจุดนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคือ ก็แล้วแต่ชอบนะ ใครอยากเพาะเมล็ดก็เพาะได้ หรือว่าใครอยากจะขยายพันธุ์ด้วยการเด็ดชำหน่อก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ดูดิ เมล็ดเล็กจริงปะ เนี่ยห้าม ถ้าตอนที่แบบนางแห้งอะห้ามหัดชิวเลยนะ อ่ะ แล้วเราก็แยกเปลือกเขาออกมาเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยเก็บเมล็ดเข้าไปให้หมดค่ะ จากนั้นนะก็เหมือนเดิมก็คือว่ารอให้กระชอนอันนี้แห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปโรยในพอตที่เราจะเตรียมเพาะเมล็ดในระบบปิดเนาะ ก็เพาะเหมือน กระบองเพชรแคคตัสทั่วๆไปได้เลยค่ะ
แล้วก็วิธีการสังเกตฝักของน้องแมมขนนกขาวนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ลองไปสังเกตแมมขนนกขาวที่บ้านของเพื่อนๆดูนะคะว่า น้องเนี่ยเริ่มติดฝักกันบ้างหรือเปล่าค่ะ ก็จะได้เก็บไปเพาะเมล็ดได้ในขั้นตอนต่อไป แล้วก็ได้เป็นทุ่งแมมขนนกขาวเนาะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดี ดี ทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย